จมเหรอ
จมดิรอเลยอ่ะ
เห็นป่ะ
ว่ายน้ำโชว์หน่อยเร็ว
เล่นอะไรเยอะเลย
เก่งว่ะ
ไม่เป็นไรฮีโร่แล้ว
สไลเดอร์โชว์ป่ะ
ไม่เล่นหรอก
สไลเดอร์ มีบรรยากาศพูลวิลล่านะครับผมนี่เดี๋ยวมีเด็กเล่นสไลเดอร์โชว์นะครับ มาแล้วครับมา ร้อนเหรอ
มันไม่มีน้ำ
อ๋อเหรอ ว้าว เอาอีกคนนึงไปไหนอ่ะ
โคตรแรง โคตรแรงเลย
มาเลย ว่ายเองเลย
โคตรแรงเลย
พี่ฝนพี่ฝน ตรงไปเชียร์นะ
ดำไปเล่นเลย
ห้องพ่อไม่เห็นมีเลย
แม่กระป๋อง มันไม่ติดข้างบนด้วยมันติดข้างล่าง
ไม่ต้องมาเปิดตูดก่อนนิดนึงให้มันลื่น
ใช่ต้องเปิดตูดนิดนึงใช่ต้องเปิดตูดนิดนึงต้องเปิดตูดนิดนึง
น้ำไอ้ข้างบนอะไรที่จริงก็มือลง
ต้องเปิดตูดนิดนึง
ทีนี้เปิดหัวเลย เปิดหัวเลย
มาเล่นกับหนูเลย
พี่กำลังหัวอยู่อ่ะ
มันต้องหิว
มาแก้วอะไรฮีโร่แล้ว
ไอ้เจ๊นะเจ๊ไม่ใส่ชูชีพไม่กล้าลงหรอก
ไม่นี่
ไอ้เพชรตัวน้อง กระโดดเข้าสั่นเขื่อนหรอก
ต้องเอาจากเขื่อนหรอก
ไม่
เอาสันเชื่อ
กูโตแล้วไม่ต้องไปนะ รออยู่นะนะ
ยุ้ยว่ายโชว์หน่อย
โอ้โหอะไรวะ
เฮ้ยแต่ลูกหมาตกนะ
อย่า มึงอย่าแกล้งกู
น้องน้ำตาล มิสแกรนด์มาเนี่ย อันนี้มิสแกรนด์มาเนี่ย อันนี้มิสแกรนด์มาครับ หมายเลขอะไรครับเนี่ย หมายเลขอะไรครับ
มิสแกรนด์ศรีธัญญา
เอาไปพี่โย ไป ให้พี่โยใส่แว่นขอด้วยขอด้วยขอด้วย ขอหลังมา
กูจะตายไหมเนี่ย
ไปเลยไปเลยขอแบบดังแบบนาน
ออกมาดิ ออกมาดิก็ออกมาดิมึงมีชูชีพไม่จมหรอกมึงจมกูทำไม
มาเลยมา
เขาอยู่กันเยอะแยะเขาจะปล่อยให้จม
เฮ้ย
โยดิ
ขอแว่นหน่อย
ใช่มาก็คือตรงนี้เป็นบอลมันอ่ะ
บ้ามันหยุดถ้ามันโดนน้ำมันหยุด
ไม่อยู่
เชื้อโรคมันจะเข้า
โย โยรองเท้าตากแดดกับน้ำโดนน้ำ
โอ้กระเด็นมาก
เมื่อกี้หัวเกือบโดนไอ้
ไอ้เพียงตีนด้วย
เฮ้ยทำไม อ้าวนึกว่าอยู่ในน้ำ
ยังไม่มา
ไม่มาใช่ไหม
ใครไว้โน้ตเหรอ
เออเหมือนตรงนั้นอ่ะตรงนั้นเหมือนมีเงาอะไรเนี่ย
กูก็เสียวอยู่
เป็นครั้งแรกที่มันไม่โดนแบบแรง
ไปแล้ว
น้ำเข้าคอไปเต็มเลย
แค่น้ำก็ ใส่กันใส่เกลือเลย
อ่า
รอบผสมไป
จมเหรอ
เนี่ยไงเนี่ยไป ยุ้ยว่ายน้ำไม่ได้ทุกทีเนาะไปทุกรอบยาว่ายได้
เรือน้ำกระจาย
อะไรนี่ว่ายน้ำไม่ได้
เฮ้ยจะไปเล่นอะไรตรงนี้เร็ว เดี๋ยว
ไป ไปน้ำ
ไป
ไปเดี๋ยว